มาเดินชมต้นไม้ดอกไม้ ไม่มีสกรีน เนี่ย อันนี้ก็ไม่มี ไม่มีสกรีนเบรก มาเดินดูร้านต้นไม้ทุกคน สวัสดีทุกคนจ้าวันนี้พามาเดินชม พามาข้างนอก วันนี้ออกมานอกบ้าน ไปส่งเขาไปโรงพยาบาลมาแล้วก็เลยแวะ ทางผ่านกลับบ้าน ทางผ่านไปส่งเขาใกล้ๆบ้านก็เลยมาแวะชมต้นไม้ทุกคน สวัสดีตอนเที่ยงเที่ยงไหมสิบเอ็ดโมงหรือเปล่า ที่นี่สิบเอ็ดโมง แต่ว่าวันนี้ลมเย็นนะอากาศเย็นๆเหมือนฝนจะตก เหมือนอากาศเย็นๆ ถ้าไปทางนู้นจะมีสัญญาณหรือเปล่าไม่รู้ แต่ไม่ค่อยมีดอกไม้ ไม่ค่อยมีของ ของน้อย ไม่ค่อยมีอ่ะ สงสัยเขาเพิ่งเอามาลง เนี่ยกะเพราแต่กะเพราไม่สวยเขาเพิ่งเอามาลงอ่ะ มันเลยดูน้อยมากเลย อันนี้ต้นอะไรมีลูกด้วยนี่เราอยู่ตรงซุ้มประตูทุกคน อยู่ตรงซุ้มประตู สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้มาเที่ยวดูต้นไม้ชมดอกไม้ทุกคน มาข้างนอกวันนี้ตื่นตั้งแต่เช้าค่ะ วันนี้ตื่นเช้าเป็นพิเศษ วันนี้ทิพย์เบลเยียมตื่นเช้า ทิพย์เบลเยียมมาแล้วทุกคน ตื่นเช้าเป็นพิเศษ อันนี้ก็จะเป็นผักมั้ง แต่ว่าเหมือนฝนจะตกเลย สัญญาณดีหรือเปล่าเนี่ย สัญญาณดีหรือเปล่า เดินไปตรงนั้นเผื่ออุ้ยนะเหมือนฝนจะตกเลยลม ลมแบบลมฝนอะทักทายทุกคน ออกมาข้างนอกแล้ว คุณสมบัติเติมเติมเติมอันนี้ต้นผีเสื้อ ดอกผีเสื้อ คนไปดูดอกผีเสื้อนี่นี่ทุกคน ดูดอกผีเสื้อเร็วนี่ทุกคนเห็นบอต้นนี้ ต้นต้นในนี้หรือเปล่าต้นตาล <laughs> ต้นตาลหรือเปล่า ต้นตาลหรือว่าต้นนี้นี่เขาเรียกต้นอะไรนะต้นตาลไม่ใช่ต้นตาล ต้นอะไรนะ ที่อยู่ตามชายหาดอะไรพวกเนี้ยเนาะน่าจะอยู่ตามชายหาด สวัสดีค่ะทุกคนทิพย์เบลเยียมมาแล้วจ้ามาตอนเช้าสิบเอ็ดโมงที่นี่ด้วยจ้าตื่นแต่เช้าวันนี้ พาเขาไปเช็คร่างกายลูกสะใภ้แล้วก็เลยแวะชมดอกไม้พี่นางพี่นาง มาชมสวนต้นไม้พี่พี่นางกลับไปเที่ยวกลับมาหรือยัง ไปเที่ยวกลับมาหรือยังพี่ มาแป๊บหนึ่งมาแป๊บหนึ่ง <laughs> ขอบคุณค่ะพี่นาง ไปปิกนิกกลับมาหรือยัง ดูต้นต้นต้นหมากต้นหมากต้นตาลน่ะเนาะต้นตาลแป๊บหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะพี่นางเนาะเหมือนต้นตาลเนาะ เขาเรียกต้นอะไรนะไม่ใช่ต้นตาลอ่ะต้น ที่มันมีลูก กลับมาอยู่บ้านแล้วจ้า ลูกด้วยอ่ะไม่รู้ต้นอะไรอ่ะไม่แน่ใจเนี่ยต้นอะไรไม่รู้ ดูดี เนาะ ต้นอะไรที่มีลูกหรือเปล่าต้นไอ้นี้อะไรอะไรนะ อินมหาลัมหรือเปล่าอินทผลัมอินทผลัม ใช่หรือเปล่าไม่รู้ ฝนจะตกอ่ะที่นี่คือแบดคือฝน สวัสดีค่ะทุก คน ทักทายตอนเช้าที่นี่ นะคะสิบเอ็ดโมงค่ะ ที่เบลเยียมดูเหมือนฝนจะตก เห็นว่าดูก้อนฝนเนี่ยคนไทยด้วยนะเขามา มีแฟนอยู่นี่เขามาเปิดเนาะร้านเขาใหญ่มากเลยนะ ขอบคุณค่ะพี่นางมันฝนจะตกเลย มันฝนจะตก อันนี้ดอกผีเสื้อ ดอกผีเสื้อ ดอกผีเสื้อสีขาว มันฝนจะตกเลย ออกมาแต่เช้าวันนี้ตื่นเช้ามาก เขาไปไหนแล้วเนี่ย เนี่ยนี่นี่ไงมีลูกด้วยเนี่ยมีลูกด้วยต้นต้นเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยมีลูกด้วย เห็นไหม นั่นน่ะมีลูกด้วยแต่ไม่รู้ต้นอะไรไม่รู้อ่ะ กล้องไม่ชัดเลยแสดงว่าสัญญาณไม่ดี โอเคค่ะพี่นาง กล้องไม่ชัดใช่ไหม เพราะว่าทิปมาตรงนี้ไงพี่นาง เพราะว่าออกมาข้างนอก ชัดยังชัดยัง ชัดไหมพี่ อยากมีแดดอยากได้แดดตอนนี้อยากได้แดด เพราะว่าเย็นนะวันนี้อากาศเย็น ชัดยังชัดยัง อยากได้แดดค่ะ เพราะว่าเย็นเริ่มเย็นเย็น ไปไหนกันหมดแล้วไปไหนกันหมดแล้ว ชัดไหมพี่นาง สัญญาณไม่ค่อยดี ไปไหนกันหมดแล้วไปไหนแล้วไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย ไปไหนกันหมดแล้วไม่รู้ สัญญาณชัดไหมพี่นาง โอเคไหม ชัดไหมพี่ เขาไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย อันนี้บ้านบ้านแมลง บ้านแมลงเต็มเลย ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย ไปไหนกันหมดแล้ว สวัสดีทุกคนจ้า พามาเดินชมต้นไม้ดอกไม้ดูบรรยากาศทุกคน ไปไหนกันหมดแล้ว อ๋ออยู่ข้างใน ไม่ว่าคาไปไหน ดูวิวทุกคนดูวิวทำ สัญญาณชัดไหม สัญญาณมาไหมพี่นาง สัญญาณ <laughs> สัญญาณไม่ชัดเหรอ มาชมสวนชมต้นไม้ทุกคน ดอกอะไรเนี่ย ดอกอะไรเนี่ย ดอกอะไรไม่รู้ พี่นางไปแล้วเหรอพี่นางสัญญาณชัดไหมอะพี่ สัญญาณมาไหม อยากได้แดดไง อยากอยู่กลางแดด เพราะว่ามันลมมันเย็นๆหน่อยๆเราต้องอยู่กลางแดด ไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ย ลูกสะใภ้เขาไปไหนแล้ว ดูท้องฟ้าทุกคน ชมดอกไม้ค่ะทุกคน สัญญาณโอเคไหมคะ พามาชมดอกไม้นะคะ ถ้าใครอยู่ อันนี้ดอกทานตะวันไอ้ไม่ใช่ดอกดาวกระจายเนาะนี่เนาะ ดอกดาวกระจาย ดาวกระจาย ไม่ค่อยมีดอกไม้อะดอกไม้น้อยวันนี้ ดูดิ ดอกไม้ไม่ค่อยมี ดอกไม้ไม่ค่อยมีวันนี้ดูดิมีแมลงด้วยอันนี้ดอกอะไรอ่ะดอกดาวกระจายไหมอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันดอกอะไร เนี่ยดอกอะไรไม่รู้อ่ะ หกยูโรเจ็ดยูโรอันนี้เจ็ดยูโรทุกคน กระถางละเจ็ดยูโรสวยอยู่นะ เจ็ดยูโร มาดูดอกทานตะวันฝั่งนี้ เนี่ยดอกทานตะวันอันนี้ ใช่ไหมอ่ะไม่ใช่เหมือนกันอ่ะดอกยายเบลล่า ยายเบลล่าหรือเปล่าเนี่ย เนาะน่าจะเป็นยายเบลล่าไหม เนี่ยดูดิดอกยายเบลล่าไหมทุกคน สวยนะ ยายเบลล่าหรือเปล่าใช่ไหม ยายเบลล่า ยายเบลล่าเนาะใช่ไหม ดอกเกสรนะดูเกสรข้างในดิดูเกสรข้างใน ยายเบลล่าไหมอันเนี้ย ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ อันนี้ดอกดอก เกสรจะเป็นเขียวอ่ะ เกสรจะเขียว อันนี้เกสร เกสรสีออกแดงๆเกสรแดง อันนี้ก็เป็นสีม่วง สีม่วงสีม่วง แดงออกม่วง อันนี้ก็ขาว อันนี้สีขาว ดอกอะไรไม่รู้อ่ะ สวยอยู่นะเนี่ยดูดิอันนี้ขาวหรือขาวขาวเขียว ขาวเขียวสวยนะเนี่ย ไม่รู้เขาเรียกดอกอะไรทุกคน อันนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยอันนี้ทานตะวันไหม อันนี้ทานตะวัน อันนี้ทานตะวัน ร้านดอกไม้ค่ะทุกคน Hello everyone ไม่มีคอมเมนต์อ่ะ ไม่มีคอมเมนต์ สวยเนาะดอกอะไรไม่รู้เป็นสีส้มสวยนะนี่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 สวยนะเนี่ยสวยนะอยู่ตรงดอกไม้ เราก็ต้องคู่กับดอกไม้นะคะทุกคน เราต้องคู่กับดอกไม้ทุกคน อุ้ยหอมอ่ะ อุ้ยหอมนะอุ้ยหอมกลิ่นหอมอ่ะหอมดอกหอมดอกไอ้นี้หรือว่าหอมดอกอะไรไม่รู้แต่หอมมีกลิ่นหอม ไม่ค่อยมีดอกไม้เท่าไหร่วันนี้น้อยมากกลิ่นหอมนะแต่ไม่รู้ใช่อันนี้หรือเปล่าแต่หอม You see something? We go เหรอ We go. We go. นั่นแหละไว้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 
Je pense vraiment que celui dont je te parle à Bavay, Tout ce qui est cactus.
ไปแล้วทุกคนไปแล้ว
Et tu vois, ça c'est le genre de plante que je peux remettre sur la table. Euh,